สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋า วันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP 941 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ EP 941 เช้าวันที่ 2 กันยายน 2568 ค่ะ วันนี้ก็มีพระให้พี่ได้รับชมกัน 1 ชุดค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่ 1 เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ เหรียญพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ หลวงพ่อเงินมาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋า 2506 นะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ 1 ค่ะ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่หลวงพ่อเงินแบ่งปันอยู่ที่ 800 บาทค่ะ หมายเลขที่ 2 เป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข 2 ค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ FC 600 บาทนะคะพี่จ๋าปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ หมายเลขที่ 3 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหัวโตค่ะพี่ปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมนะคะพี่เป็นเหรียญเศียรโตเก่าสวยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ เหรียญหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมค่ะ หมายเลขที่3แบ่งปัน800บาทค่ะ หมายเลข4เป็นเม็ดแตงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมค่ะเหรียญเม็ดแตงพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่ เป็นเหรียญเม็ดแตงค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมหมายเลข4แบ่งปันอยู่800บาทค่ะหมายเลขที่5เป็นพระถ้ำเสือค่ะพี่จ๋าถ้ำเสือเก่าสวยนะคะพี่ พระถ้ำเสือหมายเลข5ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระถ้ำเสือหมายเลข5แบ่งปันพี่ FC อยู่ที่600บาทค่ะหมายเลขที่6เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่จ๋า ปู่ทิมฉลองสมณศักดิ์นะคะพี่หมายเลข6ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลขที่6แบ่งปันอยู่ที่700บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข7ค่ะเหรียญหล่อเจ้าสัวนะคะพี่หล่อเจ้าสัวหมายเลข7ค่ะ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่จ๋า ถูกใจสนใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะ เหรียญหล่อเจ้าสัวหมายเลขที่7นะคะพี่ แบ่งปันพี่ FC ค่ะเบอร์7แบ่งปันอยู่600บาทค่ะหมายเลขที่8นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญพระพรหมค่ะด้านหลังนะคะพี่จ๋า มีรอยจานค่ะพี่เหรียญพระพรหมพร้อมการเลี่ยมหลังจานค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ นี่ค่ะด้านหลังมีรอยจานค่ะ พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพี่จ๋าไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ เหรียญพระพรหมค่ะ หลังมีรอยจานค่ะพี่หมายเลข8นะคะ แบ่งปันอยู่ที่800 บาทค่ะหมายเลขที่9เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องค่ะ พ่อแช่มหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อแช่มห่วงเชื่อมค่ะพี่ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะคะพี่แบ่งปัน800 บาทค่ะหมายเลขที่10ค่ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อค่ะหลวงพ่อทองวัดเขากบค่ะ รูปหล่อโบราณก้นอุดผงนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าก้นอุดผงนะคะ หล่อโบราณหลวงพ่อทองวัดเขากบค่ะ แบ่งปันที่700 บาทค่ะ11เป็นเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ หล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยหมายเลข11ค่ะ หล่อหน้าเสือพ่อน้อยหมายเลข11ค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อน้อยนะคะพี่หมายเลข11แบ่งปันที่600บาทค่ะ12เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อสุดปี17ค่ะพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่จ๋าเก่าสวยแบ่งปันอยู่800บาทนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะ หมายเลขที่12ค่ะ13เป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าพิมพ์เกศธนุซุ้มนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าหมายเลข13แบ่งปัน600บาทค่ะ14นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะ เกศทะลุซุ้มเนื้อเก่าสวยนะคะพี่ หมายเลข14ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า14แบ่งปันอยู่ที่หมายเลขที่14 600บาทค่ะ15เป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดเกตชัยโยค่ะพี่จ๋าวัดเกตเนื้อเก่าสวยนะคะพี่ หมายเลข15ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข15แบ่งปันที่600บาทค่ะ16เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะพี่หมายเลข16ค่ะ หมายเลขที่16พระสมเด็จนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่เก่าสวย600บาทค่ะ17เป็นเหรียญหลวงปู่ดูหลังยันดวงค่ะ ปู่ดูวัดสะแกนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลังยันดวงเก่าสวยค่ะ หมายเลข17ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋า17แบ่งปันอยู่ที่หลวงปู่ดู700บาทค่ะ18เป็นเหรียญหล่อพระพรหมหลวงปู่ดูนะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อพระพรหมหลวงปู่ดูค่ะหมายเลข18ค่ะพี่ พร้อมเลี่ยมเก่าสวยนะคะ มีร่องรอยการตอกโค้ดค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลข18ค่ะแบ่งปันอยู่800บาทค่ะ19เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋า พ่อเงินนะคะพี่หล่อพ่อเงินมาแบบนี้เลยค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ แบ่งปันนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะแบ่งปันอยู่600บาทหมายเลข19ค่ะหมายเลข20ค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อโสธร2460ค่ะ พ่อโสธรเมืองฉะเชิงเทรานะคะพี่ เหรียญ2460ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า หมายเลข 20 แบ่งปันอยู่ที่ 800 บาทค่ะ 21 เป็นเหรียญพระยาพิชัยดาบหักค่ะพี่จ๋าปี 13 ค่ะ เหรียญสภาพใช้นะคะพี่จ๋าพระยาพิชัยดาบหักค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะพี่ สภาพใช้จริงๆค่ะพี่จ๋าเหรียญนี้นะคะพี่หมายเลข 21 แบ่งปันอยู่ที่700 บาทค่ะ 22 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมพร้อมเลี่ยมค่ะพ่อเดิมวัดหนองโพมาในเลี่ยมนะคะพี่ รูปหล่อเก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันค่ะหมายเลข 22 ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่ 22 600 บาทค่ะ 23 เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม 2470 ค่ะ เสมาพ่อเดิมเลี่ยมจับขอบเก่าๆนะคะพี่ เนื้อเก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข 23 ค่ะหลวงพ่อเดิม 800 บาทค่ะ 24 เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมห่วงเชื่อมหูเชื่อมนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ บ้านแหลมห่วงเชื่อมหูเชื่อมเก่าสวยค่ะพี่ นี่ค่ะด้านขอบนะคะพี่จ๋าขอบด้านข้างค่ะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่จ๋าหมายเลข24ค่ะแบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่800บาทค่ะห่วงเชื่อมหูเชื่อมนะคะพี่หมายเลข25เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า2466ค่ะ ปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญ2466เก่าสวยค่ะ ห่วงเชื่อมหูเชื่อมนะคะพี่จ๋าสภาพใช้ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋า25แบ่งปัน800บาทค่ะ26เป็นพระนางพญาค่ะพี่ นางพญาเนื้อดินนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋านางพญาหมายเลข26แบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ27เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมปี17ค่ะพี่ เจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋า ปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าปู่ทิมหมายเลข27ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่800บาทค่ะ28เป็นเหรียญหลวงพ่อคงปาดตาลค่ะพี่2486ค่ะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อคงหมายเลข28 700บาทค่ะ29เป็นพระกิ่งนะคะพี่จ๋าหลวงปู่นาคปลุกเสกค่ะพี่ กิ่ง หลวงปู่นาควัดระฆังปลุกเสกปี2511ค่ะ กิ่งเก่าสวยนะคะพี่จ๋าหลวงปู่นาควัดระฆังค่ะ นี่ค่ะด้านหลังเขียนว่าบุญญาบารมีนะคะพี่ หมายเลข29แบ่งปัน600บาทค่ะ30นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อหอมวัดชากหมากค่ะพี่2498นะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมตลับเงินค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อหอมวัดชากหมากเลี่ยมตลับเงิน1ใบค่ะ2498นะคะพี่จ๋าพศลึกนะคะพี่ แบ่งปันที่ 1,800 บาทนะคะพี่หมายเลข31เหรียญหลวงพ่อกวยเลี่ยมตลับเงินค่ะ พ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการจานค่ะ เลี่ยมเก่านะคะพี่จ๋าเลี่ยมตลับเงินมีรอยจานเก่าชัดสวยค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลข31ค่ะ แบ่งปัน 1,800 บาทค่ะ32เป็นพ่อคงเลี่ยมตลับเงินค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะเป็นเหรียญป่าตาลนะคะพี่ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ2486นะคะพี่จ๋า แบ่งปันนะคะพี่เลี่ยมตลับเงินแบ่งปันอยู่ที่ 1,800 บาทค่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 084-9158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป EP 941 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า